เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evolved Mobile อ่ะเดี๋ยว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 แป๊บนึงนะสกินแปลกๆอ่านี่ไงน้ำมัน โอเค เอาไปสิบอันก่อน เปิด โอเค เอาไปสิบอันก่อน แล้วก็วันนี้ใส่นี้ครับผม คือตอนนี้เนี่ย เหล็กผมพอแล้วนะ ตอนนี้ได้มาสองพันกว่าเลยนะครับผม แต่ว่ามันยังไม่ แต่ว่าผม ผมคิดคิดดูแล้วว่าผมยังจะไม่ทำดีกว่า ผมจะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังใช้หอกอยู่อะผม <laughs> เออรู้สึกว่าหอกมันตีแรงนะผม ไม่ มัน มันไม่ได้ตีแรงหรอกครับผม แต่ว่ามัน มันเร็ว มันโจมตีเร็วกว่าผม วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำ quest อารานิโอ hunt อารานิโอนะผม เป็นการล่าเจ้าอารานิโอหรือว่าเจ้าแมงมุมนะผม โอเค เดี๋ยวมันเราจะสามารถ อ่า ทำ quest ได้น่าจะประมาณ เอ่อ สี่สิบสี่ห้านะครับผม เดี๋ยวนี่ เพราะว่ามันอยู่ประมาณสามสิบเก้านะครับผม สำหรับพวกลูกกระสุน shotgun เนี่ย มันให้เราเรียนรู้อะน่าจะประมาณสี่สิบห้า สามสิบห้า ไม่ดิ สี่สิบห้า สี่สิบนะผม เพราะว่าผมก็จำไม่ได้นะ ส่วน <laughs> วิธีการที่เราจะ ทำ quest เนี่ยก็คือเราต้องไปฆ่าแมงมุมทั้งหมด ยี่สิบ ตัวผม นี่ทุกคนเห็นนี่ไหมนี่คือ T-Rex ผมนะ ผมชื่อมาจิน ย่อมาจากคำว่ามาเจนต้า ก็คือสีมาเจนต้านะครับผม เจอกันแน่คลิปหน้าครับผม น่าจะเมื่อ น่าจะประมาณไม่วันจันทร์ก็วันอาทิตย์นี่แหละ เดี๋ยวมีโอวีดัปเตอร์ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอหา เอ่อ เออ อยู่ไหนวะ เออ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการจัดวางของใหม่แล้วนะผมนี่เห็นไหม นี่แมงป่อง แมงป่องตัวนี้มันล่องหนได้นะครับผม ใส่นี้ไปด้วย มาเจนตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วครับผม ถ้าเกิดว่ามันโตแล้วเนี่ย ผมจะผมก็จะมาทำคลิปลงครับผม ก็ได้ ก็มาเจนเนี่ยมันได้จากคลิปที่แล้วนี่แหละนะผม ก็ใครจากคลิปที่แล้วนะผม แต่ว่าผมมาทำ เอ่อ คลิปตอนฟักแล้วก็เลี้ยงดู ตอนนี้นะครับผม ตอนคลิปนี้ ไม่ใช่คลิปนี้ดิ คลิปหน้าครับผม น่าจะประมาณคลิปที่ยี่สิบมั้งนะ แต่ผมต้องดูก่อนว่าผมจะลงวันไหนนะ ถ้าเกิดว่ามัน โตก่อนเวลาก็อัด อัดก่อนเวลาแล้วกัน ว่าตอนนี้ที่ผมคิดไว้นะ ผมก็คือผมจะลงวันเสาร์ ไม่ใช่วันเสาร์ดิ วันจันทร์นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันโตก่อนวันนี้ วันอาทิตย์นะผม โตก่อนวันจันทร์เนี่ยผมก็จะลงวันอาทิตย์นะครับผม โอ้โห เสียเลือด เออคนเลือกไหมผมว่าทุกคนเนี่ย เห็นไหมมันจะมีคำว่า craft shotgun and craft shotgun and ยี่ ยี่สิบ shell ว่าผมก็คือให้เรา craft shotgun นะครับผม แล้วก็ลูกกระสุนอีกยี่สิบลูกครับผม แต่ว่าเราไม่ต้องทำก็ได้ครับผม เราแค่ตามหาแมงมุมครับผม ให้เราตามหาแมงมุมแล้วก็ไปจ้องหน้าหรือว่าไปโจมตีมันก็ได้ครับผม quest มันก็จะให้สำเร็จนะผม หมายหมายหมายถึงไอ้ quest craft shotgun นะครับผม and and ยี่สิบ shell นะผม อะไรแบบเนี้ย เออ ก็คือมันให้เราไปฆ่าแมงมุมนั่นแหละ แมงมุม เจอแต่แมงป่องไงแมงป่องตัวนี้เวลเท่าไหร่เวลห้าสิบ โอ้ยเวลกากเหลือเกิน แมงมุมเนี่ยก็จะสามารถหาเจอได้ในทั่วถ้ำเลยครับผมนี่ โอเคนี่ไง quest ขึ้นแล้วให้ค่าทั้งหมดยี่สิบตัว เป็นการเก็บคริสตินไปด้วยโอ้โหตัวนี้เวลร้อยเออไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยดิ ประมาณเวลประมาณร้อยแปดสิบเลยเหรอวะเนี่ย เนี่ยอันนี้มันล่องหนนะผมไปจับในถ้ำอ่ะในถ้ำลาวาหรือว่าในถ้ำนี้ก็ได้อะผม เพราะว่าถ้ำพิษเนี่ยมันไม่สามารถจับได้อะผม โอเค แมงมุมเนี่ยไม่ใช่ดิตะขาบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตะขาบแมงมุมเนี่ยรู้สึกก็จะมีทุกถ้ำครับผมยกเว้น ถ้ำเยตินะผมที่เหลือมีหมด ฆ่าไม่ได้วะ งั้นยิงธนูเข้าไปได้ปะ โอเค มีสองตัวมาทำอะไรกันอยู่ล่ะจ๊ะ มีอีกตัวหนึ่ง แม้แต่ตัวจะเลเวลเยอะๆแต่ว่าผมก็ไม่จับนะผมเพราะว่าเวลาเราออกจากถ้ำหรือว่าเราออกเกมเนี่ยยังไงมันก็รีหายไปอยู่แล้วครับผม ตรงนี้มีตัวหนึ่งสองตัว โอ้โหเวลาเจ็ดสิบเลยเหรอ โอเคไม่เป็นไรข้ามไปครับผม เป็นการเก็บคริสตินไปในตัวด้วยครับผมว่าตอนนี้ชุดเกราะที่ผม จะสร้างนี่ก็คือชุดเกราะของคริสตินนะผม นี่เห็นไหม แค่บางส่วนนะผมแต่ว่าผมว่าเอาหมาป่ามาฟาร์มได้ดี กว่ากว่าเยอะเลยผมหมาป่าเนี่ยตีแมงป่องกับแมงมุมตัวหนึ่งเนี่ยประมาณร้อยกว่าเลยนะ ก็แน่นอนนะนะแมงป่องมันแมงเอ้ยไม่ใช่ดิหมาป่ามันเป็นสายฟาร์มนะครับผม นี่นี่นี่ตรงนี้ แหลกแหลกแหลกมีไหมไม่มี ไม่มีครับผมงั้นก็ไปเลยครับผม ตรงนี้แมงป่องอ๋อแมงป่อง คือจะไปตรงนี้เลยนะครับผม อุ้ยว่ายน้ำเร็วอยู่ว่ะเออผมผมมีโล่ด้วยนะครับผมผมได้โล่หน่วยสวัสด์มาไม่ได้ไม่ได้เอาไปแลกนะผมแต่ว่าผมไปเจอมาจากไอ้ เหมือนมันมันมันไม่ใช่ artifact อะแต่ว่ามันเป็น เหมือนกับ loot drop ครับผมในถ้ำอะในถ้ำเยตินะผมก็ของโคตรดีเลยครับผมระดับสีแดงด้วยนะ หมายถึงสีนะผมมันจะมีมันจะมีสีเหมือน airdrop นั่นแหละ แต่ว่าคือ airdrop เนี่ยมันจะมีตามสีอะผมไม่ใช่เออมันจะมีตามสีสีแดงอะคุ้มสุดสีขาวกากสุดครับผม แต่มันก็ต้องดูดูให้ออกด้วยครับผมว่าไหนเป็น artifact อันไหนเป็นกล่องครับผม ก็คือกล่องกับ artifact เนี่ยที่จริงอ่ะมันก็จะเกิดที่ที่ เอ่อที่เดียวกันตลอดเวลานะผม ก็คือ artifact เนี่ยก็มันจะอยู่ประมาณ เอ่อข้าง ข้างในสุดของถ้ำเลยครับผมที่มันจะเป็นลิงครับผม ตอนนี้ โอเค ส่วนวิธีส่วนวิธีที่ใครอยากได้แบบของดีๆเนี่ย ผมเคยบอกไปแล้วนะ มันโจมตีเราเฉย ตอนแรกผมว่าผมจะทำลูกซองปั๊มนะครับผม แต่ว่า ไม่เอาแล้วอะของมันทำเยอะไง โอเค คือของมันทำเยอะมากครับผม คิดดูดิขนาดสีเหลืองอะโพลิเมอร์อะคิด โพลิเมอร์ยังเจ็ดร้อยครับผม แม้แต่มันจะไม่เยอะในสายตาผมแล้วนะ เพราะว่าผมมี เพลาโกนิสแล้วครับผม เอาไว้ฟาร์มของ เอาไว้ฟาร์ม โอเค โอเค แล้วก็ตรงนี้ให้เราออกเกมครับผม อย่าลืมกด manual save นะครับผม โอเค อ้าว เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยวผมลืมไป โอ้ย ลืมไปครับผมว่ามันจะรีหายไป ผมลืมเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวทำไมตรงนี้มันมืดจังวะ เดี๋ยว ผมไม่มีอะไร ผมไม่มี Shadow Stick ว่ะ เพราะว่าผมลืมไปว่า ผมเอาเก็บของแล้วนะผม เหมือนว่าตรงนี้ผมไม่เคยมาว่ะ แต่ผมมีนี่อยู่เออ นี่ไง ก็เกิดเรื่อยๆครับผม คือคบเพลิงที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสี สีฟ้าเลยนะผม ได้มาแล้ว อุ้ยทำไมเหมือนกับว่าทางนี้ผมไม่เคยมาวะ ให้มา หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี ครับผม โอเค ได้บูปินมาแล้ว เราจะได้เป็นบูปินมานะผม ดาเมจสามร้อย โอ้ย เจ็ดพันเลยเหรอวะ โอเคฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ของที่ต้องการมาแล้วนะครับผม damage damage เยอะ แต่ก็ว่าใช้ของน้อยก็คือเหล็ก สี่พัน เองครับผม แต่ว่ามันก็จะยากด้วยการหาเหล็กนี่แหละ แต่ว่าวันนี้ยังไม่พอครับผม วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำบ้านใหม่ด้วยนะครับผม ก็คือ เอ้า เฮ้ย ทำไมตรงนี้มันมืดๆจังวะ เฮ้ย ปกติที่ผมมาอะไรไม่มืดขนาดนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยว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  ผิดปกติแฮะ อ๋อ รู้แล้ว โห ปกติคือผมจะมาตอนเช้าไง แต่ตอนนี้มันตอนกลางคืนแล้วครับผม คือตอนนี้เนี่ยมันตอนกลางคืนมันก็เลย มันมืดนะผม ตอนกลางคืนเนี่ยในถ้ำอ่ะ มันโคตรมืดเลยครับผม damage สี่ร้อยสิบสามนะผม แล้วก็เหล็กใช้แค่ สี่พันสาม เองครับผม ซึ่งที่ที่ผมจะพาทุกคนไปสร้างบ้านใหม่ก็คือบ้านต้นไม้ครับผม ก็ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะว่าบ้านต้นไม้ที่ผมหมายถึงก็คือที่ไหน ก็คือที่ป่าเรดวูดนั่นเอง อ่า ก็เพราะว่าป่าเรดวูดเนี่ยมันเป็นป่าที่แบบมีภูเขาครับผม มีเหล็กเกิดด้วยนะ ส่วนถ้ำเนี่ยก็มีสองถ้ำติดครับผม แต่ว่ามีถ้ำหนึ่งที่ผมไม่สามารถเข้าได้ครับผมก็คือถ้ำ ถ้ำพิษครับผม แล้วมันคือจุดศูนย์กลางของใช่ปะวะ เดี๋ยวแป๊บนึงดูแผนที่ก่อน ใช่ครับผมมันคือจุดศูนย์กลางนะผมใครเห็นสัญลักษณ์ตรงถ้ำตรงป่าเรดวูดนะครับผม นั่นแหละ ที่ที่ผมจะไปสร้างบ้าน เพราะว่ามันมีเหล็กด้วยไง แล้วเอาแล้วเหล็กมันอยู่ภูเขาเหล็กมันแม้แต่มันจะอยู่ไกลกว่า นะผมแต่ว่ามันก็คุ้มอ่ะเออเพราะว่ามันเหล็กเกิดเกิดเกิดเรื่อยๆนะผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้ยทำไมรู้สึกว่ามันปีนได้วะแมงป่องเราอะ แล้วก็อย่างนะผมเออแล้วก็อย่างตอนที่ผมไปสร้างบ้านป่าเรดวูดเนี่ย ก็ทุกคนน่าจะจำได้ครับผมตอนคลิปแรกเลยอะเออที่ที่เปิดมาผม ก็เอ้ยไม่เอ้ยไม่ไม่ใช่ดิน่าจะเป็นคลิปที่สองของช่องผมนะครับผม อ่ะบ้านตูอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าว หลงอีกอ้าว มาข้างนอกเฉย มาข้างนอกแล้ว นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ผมไปถึงป่าเรดวูดกันเลยนะครับผมตัดไปเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงป่าเรดวูดแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยผมว่า ว่าเนี้ยผมลืมว่าผมขาดของนะผมผมขาดของในการ ทำซีเมนต์เพราะว่ามันใช้ซีเมนต์ตั้งหกร้อยนะ ก็ต้องไปหาเยอะเลย ก็ผมคิดไว้แล้วว่าผมจะมาสร้างตรงไหนผมนี่ตรงนี้เลย ตรงต้นไม้ประมาณตรงนี้ หนักเก้าสิบกิโลโคตรเยอะเลย ตรงนี้เลยครับผมนี่เห็นไหม แล้วมันก็จะมีพื้นที่ข้างบนเยอะมาก คือทุกคนเนี่ยสามารถทำเป็นที่เชื่อมต่อกับต้นไม้อื่นก็ได้นะครับผมอุ้ยเดี๋ยวตัวอะไรข้างล่างวะ อ๋อ นี่ครับผมเห็นไหม แบบที่เยอะมาก ซึ่งตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมมันจะมีเหล็ก ตรงเนี้ยเยอะมากเยอะกว่าที่ผมอันนี้อีกเยอะกว่าที่ผม อยู่อีกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านนอกรอบครับผม นะผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาสร้างบ้านนอกรอบเนื่องจากว่าตอนนี้ผมยังไม่มีแผนว่าจะย้ายบ้านมาตรงนี้ผมอาจจะเป็นบ้านหลังที่สองก็ได้ผมว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูอะไรนะ เดี๋ยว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  บอกเลยครับผมว่าคลิปนี้แม้แต่จะประมาณสิบ สิบ สิบห้านาทีเนี่ยแต่จริงๆอ่ะผมใช้เวลาอัดไปทั้งหมดแปดกว่าชั่วโมงได้นะผม เพราะว่า แบตโทรศัพท์ผมมันดันหมดนะผม คือแบตโทรศัพท์ผมมันดันหมดไงแล้วก็ทีนี้ ตอนที่ผมรอเนี่ยรอให้แบตมันเต็มนะผมผมก็เผลอหลับไปอะผม อ๋อทริซิโนซอรัสเอ้ยเดี๋ยวอ๋อนึกว่าแต่รังบีเวอร์ โอเคตอนนี้มาจินก็ก็จะโตแล้วนะครับผมคลิปหน้าเจอกันแน่ นี่ ดูเหล็กเยอะมาก เอาไปทำเป็น shotgun นี่แหละผมรู้สึกว่า shotgun เนี่ย ไม่ใช่ดิลูกซองเนี่ยมันจะมันจะ เออ shotgun shotgun พูดผิด shotgun เนี่ยรู้สึกว่าจะ damage แรงกว่าอันนี้นะผม นี่ดูเห็นไหมรู้สึกว่ามันจะแรงกว่าลูกซองนะ เนี่ยปั๊มลูกซองปั๊มนะผม เห็นไหมอันนี้ damage damage สี่สิบหกนะผม damage สี่สิบหกแล้วเนี่ย หกสิบสี่ครับผมเห็นไหมแล้วค่าป้องกันเนี่ยเท่ากันด้วยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยทำไมนกมันมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ย ไม่เข้าระเบียบฮะ เห็นนี่นี่เดี๋ยวผมให้ดูระยะบนบนนะผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะก็ตรงนั้นอะที่ผมเว้นที่ให้ก็คือเจ้ามาจินของเรานั่นเอง โอเคครับผมงั้นเอาว่า ผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับวันนี้ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย